เคเบิลเป็นตัว tier สี่ที่เล่นแล้วแบบรู้สึกหงุดหงิดมากนะครับ อันนี้คือวิดีโอที่ผมอัดไว้ทั้งหมดนะครับ เล่นแล้วตายบ้าง เล่นแล้วเกียร์ติดช้าบ้าง เกียร์ไม่ติดบ้าง combo พลาดบ้าง ก็ <laughs> เหนื่อยมากนะครับ อย่างแรกที่ผมจะพาไปดูคือการเปิด S F X นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะปิด S F X อยู่ แล้วตอน tier สามเนี่ย ถ้าเกิดเราปิด S F X นะครับ เราจะไม่สามารถกดสกิลอื่นๆได้เลย อย่างที่เห็นในคลิปนะผม คือเราต้องรอให้ tier สามมันจบก่อน ซึ่งมันใช้เวลานานมาก และจะทำให้เกียร์ม่วงหรือว่า proc ครั้งต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น one time หรืออะไรก็ตาม มันลั่นก่อน แต่เราสามารถแก้ได้โดยการเปิด S F X นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเราเปิด S F X เนี่ย เราจะสามารถกดสกิลอื่นต่อได้เลย เห็นปะเราสามารถกดตัดสกิล tier สามหลังจากมันยิงเสร็จแล้ว แล้วก็ไปสกิลแบบ สาม ห้า สี่ ได้เลย แต่มันมีปัญหาอยู่นะครับ ปัญหานั้นคือตอนที่เรากดสกิล tier สี่เนี่ย มันจะเหมือนแบบหยุดเวลาเราไปแป๊บหนึ่ง ซึ่งมันน่ารำคาญมาก ผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรำคาญ ก็เลยปิด S F X ไว้นะครับผม ซึ่งมันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่ามันสามารถทำให้เราสามารถกดสกิลต่อจากสกิล tier สามได้ แต่ว่ามันก็จะมีอะไรที่แบบ คือทำให้เราหงุดหงิดอะต้องได้อย่างเสียอย่างอะแล้วถ้าเกิดเราปิด S F X นะครับ อ้าวแป๊บนึงเดี๋ยวขอปิด S F X ก่อน ถ้าเกิดเราปิด S F X เนี่ย มันก็จะเหมือนเดิม คือเราจะต้องรอให้เคเบิลมันยิง tier สามให้เสร็จก่อนนะเห็นปะกดสกิลอื่นไม่ได้เลยนะครับ ก็อันนี้คือหนึ่งอย่างที่น่าหงุดหงิดมากๆสำหรับเคเบิล ต่อมาคือปัญหาสกิล tier สี่นะครับผม บรรทัดแรกเนี่ยมันเขียนว่ามันจะเพิ่มเกรด tier สาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือดีนะครับ มันสามารถทำให้เคเบิลเนี่ยใช้ tier สามได้เร็วมากขึ้นนะครับ ส่วนบรรทัดต่อมานะครับ เอ่อ ถ้าเกิดให้สรุปง่ายๆ ก็คือถ้าเกิดเรากดใช้เลยเนี่ย มันจะเพิ่มโจมตีทั้งหมดให้กับเคเบิล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าเกิดเราใช้สกิลนะครับ โจมตีธรรมดาไม่นับนะ ถ้าเกิดเราใช้สกิล มันจะเพิ่ม buff ตรงนี้เนี่ยจากโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปได้สูงสุดถึงโจมตีทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราต้องใช้สกิล tier สี่ และใช้สกิลอื่นๆต่อ buff มันถึงจะได้แบบเต็มนะครับ นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถกดสกิล tier สี่ หลังจากสกิลของเราได้ ยกตัวอย่างเช่นแบบ Spider-Gwen ใช่ไหมผมกด สาม สี่ ห้า แล้วก็กด tier สี่ อย่างเงี้ยก็ได้ หรือแบบ Moon Knight เป็น สาม สี่ ห้า แล้วกด tier สี่ ก็ได้นะครับ แต่เคเบิลเนี่ยจะทำไม่ได้เพราะว่ามันจะไม่ได้ buff เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง delay สกิล tier สี่ ไปใช้ใน combo ต่อไปนะครับผม หรือบางทีใน เอ บี เอ็กซ์ ถ้าเกิดเราเน้นทำคะแนนรีบๆ อะไรเงี้ยเราอาจจะกดไปเหอะ แต่ว่าถ้าเกิดใน World Boss Legend หรือ Dormammu เนี่ย พูดไว้เฉยๆว่าถ้าเกิดเราอยากได้ buff สูงสุดเนี่ย เราต้องกดสกิล tier สี่ แล้วก็ใช้สกิลให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับ มันถึงจะได้ buff สูงสุด ซึ่งผมคิดว่าใช้สัก สาม สกิลก็น่าจะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อันนี้คือเหมือนเป็นความยุ่งยากในการใช้สกิล tier สี่ ที่ไม่รู้ทำมาทำไม แล้วแบบมันใช้ยากอะ เดี๋ยวให้ดู stat ของเคเบิลนะครับเอ่อโจมตีอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับผม crit damage ไม่ตัน แต่เดี๋ยวค่อยหา Odin Blessing มาใส่เพิ่มเนาะเอ่อ Odin Blessing ก็ประมาณนี้นะครับ ยังใส่ไม่ครบทุกเม็ด Striker เดี๋ยวเราใส่ตามสถานการณ์นะครับ skill อื่นก็อัพเต็มหมดแล้ว ก็ เอ บี แอล ใส่ Thor ABX ใส่ Black Widow ทุกอย่างก็ตันหมดแล้วนะครับ Artifact สี่ดาวทำงานเหมือนเกียร์ม่วงผมพูดแล้วเนาะ แล้วก็เป็นเกียร์ม่วงวิลเลียนนะครับผมเอ่อ option uniform เนี่ยก็เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม มีชางชิ Spider-Man Magneto Crescent แล้วก็ Thanos นะครับป้าไปดูกันเลย มาลองกันที่ดอมมูนะครับผม อันนี้ผมเชิญพี่ๆทั้งสองท่านนะครับ ขอบคุณอีกทีหนึ่งมาเป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบ damage เคเบิลนะครับ โดยที่ผมจะให้พี่ทั้งสองท่านเนี่ยไม่ทำ damage อะไรเลยนะครับ แค่เดินไปเดินมาอยู่เฉยๆ และผมจะเป็นคนที่ทำ damage คนเดียวนะครับ ที่ผมทำอย่างนี้เนี่ย เราจะมา test damage ของเคเบิลในกรณีที่ว่าเพื่อนอีกสองคนนะครับไม่ทำ damage อะไรเลย คือแบบไม่มี damage เป็น tier สี่ปลอม หรือว่าการ์ดไม่ดีอะไรก็ตาม แล้วแต่คุณจะไปเจอหรือว่าจะไปอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามนะครับ เพื่อที่เราจะดูว่าเคเบิลคนเดียวสามารถแบกเพื่อนร่วมทีมทั้งสองคนได้ไหมนะครับ รวมเราด้วย มาดูกันว่าเคเบิลจะสามารถแบกได้หรือเปล่า แล้ววันนี้นะครับบอสดอมมูเป็นสายสีเขียว ซึ่งเคเบิลแพ้ทางนะครับ เพราะงั้นก็โน้ตไว้ว่าเคเบิลจะทำ damage แรงกว่านี้ ประมาณ สอง เท่าหรือว่าแบบเยอะมากๆ สองสาม เท่าเลยนะครับ ถ้าเกิดบอสเป็นสายสีแดงนะครับผม โน้ตไว้เลยว่าเคเบิลสามารถทำ damage ได้เยอะกว่านี้อีก แล้วในคลิปนี้ผมใส่ Striker ผิดด้วยนะครับผม คือ Black Widow เป็น Striker ที่ดีที่สุดใน เอ บี เอ็กซ์ สำหรับทุกตัวยกเว้น Black Bolt ก็จริง แต่ว่าในการลงดอมังมูผมคิดว่า Striker ที่มันตรงสายมันดีที่สุดนะครับ ใส่เป็นทอโอดินเนมอร์จินเกรวูรีนเนี่ยจะทำ damage ได้ดีกว่า เพราะงั้นคือทั้งใส่ Striker ผิด ทั้งเป็นบอสที่แพ้ทางสาย damage เนี่ยมันยังไม่สุดนะครับ damage สามารถไปได้ไกลกว่านี้อีกเอ่อความคิดเห็นของผมนะครับสำหรับเคเบิลในดอมมูหนึ่งเลยคือมันไม่ได้เล่นยากเอ่อ skill tier สามมันถอยออกไปไกลก็จริง แต่ว่ามันยังเอ่อใช้ skill อื่นดึงตัวเองกลับมาได้ มันไม่ได้เหมือนการตีบอส Legend หรือว่าบอส เอ บี เอ็กซ์ ที่บอสมันจะเคลื่อนที่ไปมาบอสดอมังมูมันยืนให้เราตีเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ skill tier สามของเคเบิลเนี่ยถอยไปข้างหลังเนี่ยมันจึงไม่ได้เป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นนะครับผม และในเรื่องของการทำ damage นะครับเคเบิลสามารถทำ damage ได้ถือว่าแรงมากๆนะครับ แรงกว่าตัว tier สี่หลายๆตัวที่ผมมีใน ไอ ดี นะครับ ถือว่าน่าประทับใจมากๆนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับโอดินเอาจริงๆผมแอบชอบเคเบิลมากกว่านะครับในตัวของดอมงมูเนาะแต่ว่าเคเบิลเนี่ยก็ต้องเล่นระวังระวังนิดนึงเพราะว่าหนึ่งเลยคือตัวมันไม่ได้อึดมากนะครับตัวมันไม่ได้อึดเหมือนมูนไนท์เหมือนโอดินหรือว่าเหมือนสไปเดอร์เกวนนะครับแถม heal จาก skill สามเนี่ยมันก็มีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นพยายามอย่าไป เอ่อรับ damage นะครับ ถ้าเกิดเจอลูกไฟก็พยายามหลบ ถ้าเกิดบอสดอมมูมันพ่นไฟใส่ก็พยายามหลบนะครับ ยิ่งใคร Max เอช พี หรือว่าป้องกันน้อยๆเนี่ย ถ้าเกิดโดน damage ทีนึงนะผมว่าเคเบิลมีสิทธิ์ปิวได้เลยนะครับ หรือว่าบางครั้ง heal กลับมาไม่ทันเนี่ยก็ตายได้นะครับ แต่ถ้าเกิดในเรื่องของการทำ damage เนี่ยผมบอกเลยว่าเคเบิลนี่คือแบบสบายๆมากๆ เนี่ยคือเพื่อนเราไม่ได้ทำ damage เลยนะ เราสามารถแบกนะครับได้ภายใน สอง นาทีเท่านั้น และเป็นบอสที่มันแพ้ทางสายด้วย โคตรเก่งนะครับแบบสบายๆเลยแรงจัดๆนะครับ ดูได้เลยว่า damage เพื่อนเนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับผม มาต่อกันที่อัลตรอนด่าน สี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็นเงื่อนไข X-Men Hero เนาะใช้เป็น Cyclops Lead นะครับ และเป็น Polaris Support นะครับ อันนี้ผมได้เปลี่ยน Striker เป็น Thor เรียบร้อยแล้ว ก็บอกเลยว่าเคเบิลถือว่าแรงมากๆนะผม เพราะว่าตอนที่ผมใช้ Storm เคลียร์ด่านนี้เนี่ย ใส่เป็นเกียร์ม่วง Mighty ก็ถือว่าค่อนข้างใช้เวลาในระดับหนึ่งนะครับผม ข้อเสียอย่างเดียวที่ผมเจอสำหรับเคเบิลก็คือ อย่างที่บอกในเรื่องของ skill เอ่อ tier สามที่มันถอยหลังเยอะเกินไป ด้วยความที่ว่าอัลตรอนมันเป็นบอสที่พุ่งไปมาเยอะมากนะครับ บางทีเราก็จะเจอปัญหาที่ที่ผมได้พูดไว้ก่อนหน้านี้คือเราไม่สามารถกด skill อื่นได้เลยตอนเราใช้ tier สามนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของเอ่อเคเบิลเนี่ย skill ห้ากับ skill สามคือมันไม่ล็อกหัวบอสนะครับ คือสมมุติถ้าเกิดเราใช้ skill แบบสาม ห้า สี่อะไรเงี้ย แล้วบอสมันพุ่งหนีอ่ะ คือ skill สี่เราตามอัลตรอนไปก็จริง แต่ว่า skill ห้ากับ skill สามมันไม่ตามไปนะครับ damage จะหายไปเยอะมาก อันนี้คือเอ่อปัญหาที่ผมเจอนะผม ก็ถ้าเกิดเจอบอสที่มันพุ่งไปพุ่งมาเนี่ยก็ต้องระวังนะครับ คือต้องอาจจะรอให้มันพุ่งก่อนแล้วค่อยกด skill ต้องรอดูจังหวะดีๆ ถ้าเกิดใครจำ pattern บอสได้เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเอ่อดีไปนะครับผม เพราะฉะนั้นบางที damage ของเคเบิลเนี่ยมันก็เลยอาจจะไม่ได้ดูต่อเนื่องมากขนาดนั้น ถ้าเกิดบอสมันแบบพุ่งไปพุ่งมาหรือว่าไอ iframe บ่อยๆนะครับผม ถ้าเกิดเป็นนาวเป็นเมฟิสโตเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอัลตรอนกอจีนแคงอันเนี้ยน่าจะลำบากนิดหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็เอาจริงๆมันสามารถจบได้ไวกว่านี้มากๆ คือผมกัก skill tier สามเพราะว่ามันจะมี barrier ตอน แปด หลอดนะครับผม ผมกัก skill tier สามคือมันสามารถจบได้ไวกว่านี้มากๆ อืม และอัลตรอนแม่งก็ optimize แต่ว่าอันนี้เห็นป่ะ คือ skill tier สามถ้าเกิดใช้ดีๆ พร้อมกับ skill tier สี่เนี่ยมันมันแรงมากนะครับ มันแรงมาก ด่าน สี่สิบเก้า มันอาจจะไม่ได้สูงขนาดนั้นด้วยแหละผมว่า มาต่อกันที่ Mephisto นะครับ ด่าน เก้าสิบห้า ซึ่งอันนี้เนี่ยยากจริงนะครับหนึ่งเลยคือ lead sup ที่มีให้มันไม่เยอะนะครับ คือหลักๆ คือมีแค่ไซคลอปผมใส่ Strife มาเพื่อที่จะเอาโบนัสทีม damage สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งไซคลอปผมก็ใส่เป็นเกียร์ sup ธรรมดา ไม่ได้เป็นเกียร์ sup หลอมนะครับ ถอดไปให้มิสเตอริโอละ มันยากมากนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลย Mephisto มัน damage output เยอะมากนะครับ แล้วเคเบิล heal น้อยนะครับ heal แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับ ในแบบ today standard นะครับผม เอ่อ จริงๆก็มีแค่นั้นแหละ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง skill tier สามนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าลงผ่านลงผ่าน เพราะว่าเอาจริงๆ Mephisto กับ Knull ด่าน เก้าสิบห้า ถ้าเกิดมี lead sup อีกสักตัวหนึ่งเนี่ย มันจะมันจะไม่มันจะไม่ได้ลงยากเท่านี้นะครับ คือถ้าเกิดใช้ Polaris หรือว่า Mystique ได้เนี่ย มันจะมันจะง่ายกว่านี้มากๆนะครับ แล้วก็ผมใส่เป็นเกียร์ม่วงด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเกียร์ม่วงมันก็จะไม่ได้ลงบอส Legend เก่งเท่าเกียร์แดง เกียร์ชมพูหลอม อะไรเงี้ย หรือว่าเกียร์ธาตุนะครับ แต่ว่าเคเบิลใส่เกียร์ธาตุไม่ได้นะ ส่วนเกียร์ที่ผมแนะนำนะครับ เอ่อ เกียร์ one time อ่ะ คุณต้องแม่นมากๆ ที่จะสามารถกะ one time ให้ทุก combo เพราะว่าผมรู้สึกว่า one time สำหรับเคเบิลมันลั่นง่ายเกินไปนะครับ มันลั่นง่ายกว่ายูนิฟอร์มเก่าเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าถ้าเกิดคุณเล่น one time ไม่แม่น แล้วก็อยากได้ครอบคลุมเนี่ย เกียร์ม่วงจะดีกว่า เพราะว่าเคเบิลเป็น meta เอ บี แอล นะครับ เอ บี เอ็กซ์ ก็สามารถทำคะแนนได้ดีในระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูในภายหลังนะครับ แล้วก็บวกกับการที่ว่าลงดอมังมูเนี่ย ถ้าเกิดคุณอยากใช้เคเบิลเป็นตัวกะตัวทำ damage หลักเนี่ย เกียร์ม่วงก็ดีที่สุดนะครับผม เพราะฉะนั้นแนะนำก็เกียร์ม่วงแหละ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเกียร์ม่วงจริง แล้วคิดว่าตัวเองเล่น one time ได้เนี่ย ก็ใส่เกียร์ one time ก็ได้นะครับ สามารถจบได้ค่อนข้างไวนะสำหรับตัวของ Mephisto นะครับผม แต่ว่าอาจจะเสียเวลาหน่อย เพราะว่าต้องเล่นแบบระมัดระวังมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราโดน Mephisto เหยียบทีนึงเนี่ยก็มีสิทธิ์ตายเลยนะครับ หรือไม่ก็แบบอาการสาหัส อืม หลักๆคือผมว่ามันจะไปแรงจริงๆตอน skill tier สามนะ เออ ผมก็พยายามใช้ skill tier สี่แล้วก็กด skill อื่นๆนะครับ เพื่อให้ได้ buff สูงสุดนะครับผมอ๋อ แล้วก็บอกก่อนนะครับ คือ Magneto ผมลงไม่ผ่านนะครับ คือไม่ใช่ว่า Magneto damage ไม่มี แต่ว่า Magneto เนี่ย damage มีนะครับ แล้วผมใส่เป็นเกียร์ม่วง Brilliant ด้วย แต่ Magneto เนี่ย skill การเอาตัวรอดมันแย่กว่าเคเบิลนะครับผม คือที่ผมยังติดอยู่ด่าน เก้าสิบห้า เนี่ย เพราะว่า Magneto ผมท้อนะครับ คือเล่นจนท้ออ่ะ ไม่ผ่านสักที คือเล่นทีไรตายตลอด ตายตลอด ตายตลอดนะครับ skill การเอาตัวรอดมันมันแย่กว่าเคเบิลมากๆ เคเบิลนี่ถือว่ายังดีแหละนะครับ อืม คือการ combo ด้วยแหละ เคเบิลมัน combo เป็นชุดๆได้นะครับ แต่ Magneto มันต้อง spam skill และการที่เราจะ spam skill เราต้องยืนอยู่กับที่ แล้วพอเรายืนอยู่กับที่เนี่ย เราก็จะโดน Mephisto เหยียบ มันก็นั่นแหละ ตามสภาพนะครับ อืม และเคเบิลผมว่าเล่นสนุกกว่าด้วยนะ เออ Magneto มันเล่นสนุกแค่ใน เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล แต่ลงบอสผมว่ามัน มันไม่ได้เล่นสนุกขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่าจบได้ไวนะครับสำหรับ เอ่อ เคเบิล tier สี่ ที่มี lead sup โคตรน้อยนะครับ มาต่อกันที่ เอ บี เอ็กซ์ นะครับผม ซึ่งผมคิดว่า Cable ใน เอ บี เอ็กซ์ เป็นหนึ่งในตัวที่เล่นยากที่สุดในเกมเลยนะครับ หนึ่งในตัวที่เล่นยากที่สุดในเกมเลยนะ อืม ทีมที่ดีที่สุดของ Cable นะครับ วันฟรีใช้ Cable lead ตัวเองนะครับ หรือจะใช้เป็น White Fox lead ก็ได้ แต่ว่า เอ่อ ไม่ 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 ไม่ค่อยต่างกันนะครับ แล้วก็ใช้เป็น Dazzler นะครับ ทีมนี้ดีที่สุดนะครับผม อย่าไปใช้ทีมอื่น เชื่อผม ทีมนี้ดีที่สุด ก็ อืม combo มันอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ แล้วผมต้องเปิด เอส เอฟ เอ็กซ์ เพราะว่า เอ่อ skill tier สาม มันจะชอบไถตัวเองออกไปจนไม่สามารถกด skill อื่นได้ เหมือนตามที่ผมพูดไปในตอนต้นคลิปนะครับ อาจจะมีช็อตที่แบบหยุดเวลาของ skill tier สี่หน่อยก็มันค่อนข้างน่ารำคาญอ่ะ แล้วก็ skill ของเคเบิลเนี่ยต้องตัดทิ้งนะครับ skill tier สาม เอาเป็นว่าผมไปเอา combo มาจากช่องของ Free to Play Adventure นะครับ และบอกเลยว่า เอ บี เอ็กซ์ ผมยังเล่นไม่คล่องนะครับ คือจริงๆ เคเบิลม่วง Brilliant โจมตีขนาดนี้เนี่ย การ์ดขนาดนี้นะครับ สามารถ จะไม่ใช่คำว่าสามารถดีกว่า ควรจะได้คะแนนเยอะกว่านี้นะครับ คือถ้าเกิดดูคลิปจบเนี่ยผม spoil ไว้เลยกัน ผมได้ สิบห้าจุดเก้า ล้านนะครับผม มันควรจะได้เยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปของช่องต้นฉบับไว้ให้นะครับ ว่าผมไปเอา combo มาจากช่องเขานะครับ คือช่องนั้นเนี่ยสามารถทำคะแนนได้ สิบเจ็ด ล้านบวกๆนะครับผม ซึ่งเอาจริง สิบเจ็ด ล้านห้าประมาณนั้นมั้ง มันถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับ เอ บี เอ็กซ์ นะครับผม แต่มันมีตัวที่ชื่อว่า Magneto อยู่ ซึ่ง Magneto เนี่ยมันสามารถทำคะแนนได้ถึง สิบแปด ล้านโดยที่มันไม่ได้เล่นยากเท่าเคเบิลนะครับผม และ Magneto มันยังครอบคลุมกว่า เพราะว่าเคเบิลถ้าเกิดจะปั้นมาใช้ใน เอ บี เอ็กซ์ จริงๆอ่ะ ไม่นับวันฟรีมันสามารถใช้ได้แค่วันที่เป็น เอ่อ สายสีฟ้าผู้ชาย แต่ว่า Magneto เนี่ยสามารถใช้ได้วันวายไลน์ผู้ชายก็ได้นะ เอ บี แอล ก็มีวันวายไลน์ผู้ชาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นสาย เอ บี เอ็กซ์ กับ เอ บี แอล นะครับ ทำ Magneto ก่อน ส่วน Cable เนี่ย Cable จะมาแทนวันของ Storm หนึ่งวัน ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็น Mutant Blast Hero นะครับผม อ่ะ วันนั้นแหละนะครับ คือ เอ บี เอ็กซ์ มันเก่งแหละ แต่ว่ามันมีเจ้าถิ่นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่า Cable เนี่ยจะไปโดดเด่นใน เอ บี แอล แทนครับ แต่ เอ บี แอล เนี่ยผมคิดว่า Cable น่าจะเป็นแบบอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับผม คือแบบขึ้นไปชนกับ Luna Magneto ได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่า เอ บี เอ็กซ์ เนี่ยผมคือหนึ่งเลยมันเล่นยากมากและผมยังเล่นไม่ค่อยชอบนะครับ คือมันสามารถไปได้อีกแน่นอนสำหรับคะแนน เอ บี เอ็กซ์ นะครับผม แต่ว่านั่นแหละ คือที่คลิปมันมาช้าเนี่ย เพราะว่าผมฝึกเล่นแบบนานมากนะครับ ไม่รู้เป็น ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ไม่รู้ว่าต้องใช้เทคนิคอะไรถึงทำคะแนนให้ได้แบบเท่าเขานะ เพราะว่าบอกเลยว่าของผมก็ใส่แน่นมากๆ อืม มันอยู่ที่ฝีมือจริงๆนะครับ เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล คือฝีมือผมอาจจะไม่ได้มีมากพอหรือว่าอะไรก็ตาม แต่ว่า คือทำยังไงก็ไม่พ้น สิบหก ล้านสักทีนะครับ แต่เขาเล่นไปถึง สิบเจ็ด ล้านเลย พี่ในกิลด์ผมก็ของพอๆกันนะครับ เล่นเล่นได้ สิบหกจุดแปด นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ไอช่องต้นฉบับที่ผมไปเอา combo มันมาเนี่ย มันเล่นได้ สิบเจ็ด น่าจะถ้าจะไม่ผิดมัน สิบเจ็ดจุดสี่ ป่ะ เออ นะครับ ผมแปะคลิปไว้ให้ข้างล่างลองไปดูช่องเขานะครับ แบบ มหัศจรรย์มากนะครับ ส่วน เอ พี แอล ผมก็สารภาพตามตรงเลยนะครับ ว่าก็ยังเล่นไม่เป็นนะครับ คือพี่ในกิลด์ผมเข้ามาเล่น ไอ ดี ผมเนี่ยใส่เกียร์ม่วง Mighty ตอน tier สามนะครับ ได้ เก้าจุดหก และคือ ผมเล่นนะครับ tier สี่ม่วง Brilliant ได้แค่ประมาณ สิบจุดห้า ซึ่งมันควรจะมากกว่านี้นะครับ คือผมเล่นไม่เป็น อันนี้คือ อันนี้คือ take แรกเลยนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลงเป็นคลิปแยกมาให้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากศึกษา combo หรืออะไรอย่างเงี้ย ผมเดี๋ยวจะให้พี่ในกิลด์เข้ามาเล่น ไอ ดี ผมนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะอัดคลิป แล้วก็เดี๋ยวจะลงให้เป็นคลิปแยกต่างหาก แต่ว่าอันนี้เหมือนเอามาลงให้มันดูขำๆเฉยๆ คือเหมือนเอาให้มันรู้ว่ามันเออ มันก็ลงได้ มันลงได้ดีนะครับ ซึ่ง บอกเลยว่า คือฝีมือผมไม่ไหวเลยนะครับ เคเบิลคือเล่นไม่เป็นแบบเล่นไม่เป็นเลยนะครับ ใน เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล คือแบบไม่ไหวอะเออ เดี๋ยวจะลงคลิปแยกให้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากดูแบบ จริงจังนะครับ คืออันนี้คือแบบมั่วเล่นมั่วหมดเลยนะครับ เออ เป็นตัวที่ เล่นใช้ พลังงานชีวิตเยอะมาก นะครับ อืม คือมันควรจะคะแนนเยอะกว่านี้เออ ถ้าเกิด tier สามม่วง Mighty ได้ เก้าจุดหก อ่ะ แล้ว tier สี่มันไม่ควรได้แค่แบบ สิบจุดหก อ่ะ แล้วแบบใส่เป็นม่วง Brilliant ด้วยไง นะครับ อืม คือโหมดนี้มันอยู่ที่ฝีมือจริงๆนะ คือ ไอ ดี เดียวกันแต่แบบ เปลี่ยนคนเล่นนี่คือแบบคะแนนห่างกันเป็นล้านเลยนะครับเผลอๆ สองสาม ล้านก็มีนะครับผม ก็ นี่แหละความสนุกของ เอ บี เอ็กซ์ นะครับผม ผมยังต้องฝึกอีกเยอะ นี่ขนาดอยู่กิลด์สยามมาปีกว่าๆแล้ว ก็ยังไม่ไหวเลยนะครับ เดี๋ยวมาสรุปเคเบิลให้นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นตัวที่เก่งมากนะ แต่ว่าปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดใครรำคาญเรื่องพวกแบบเปิด เอส เอฟ เอ็กซ์ tier สาม กระโดดไปไกลเกินอะไรเงี้ย ก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดได้ แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่อง damage pure ๆนะครับผม ผมรู้สึกว่าตัวมันเก่งมากๆนะครับ ในเอ่อ ดอมมูนะครับ แล้วก็ เอ บี เอ็กซ์ กับ เอ บี แอล ถือว่าเก่งมากๆ แต่ว่าไม่ใช่เก่งที่สุดในเกมแล้วกันนะครับ แต่ว่าเป็นแบบเป็น top tier แน่นอน เอ บี เอ็กซ์ กับ เอ บี แอล แล้วก็ดอมมูเนี่ยคือแบบ top tier นะครับ World Boss Legend ผมคิดว่าตัวละครมันก็เก่งมากๆเช่นเดียวกัน แต่ว่าด้วยความที่ World Boss Legend มันแทบจะบังคับให้ใส่ม่วง และใส่ม่วงใน Boss Legend มันก็ไม่ได้เก่งอะไร ถ้าเกิดเทียบกับแดงชมพู ซึ่ง one time มันก็ลั่นง่ายนะครับ เพราะฉะนั้น Boss Legend น่ะผมคิดว่ามันอยู่ในระดับกลางๆ บวกกับการที่ว่า heal นะครับมันน้อยมาก และ skill tier สี่ก็ไม่ได้มี อะไรที่จะมาช่วยป้องกันจากการโดนบอสฆ่าเลยนะผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่า World Boss Regen เนี่ยถือว่าเฉยๆกลางๆนะครับถือว่าก็ทำได้ดีแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้สุดถ้าเกิดเทียบกับตัวอื่นนะครับผมถ้าเกิดเทียบกับโอดินธานอสเนี่ยผมรู้สึกว่าโอดินธานอสเนี่ยสาย World Boss Regen น่าจะชอบมากกว่านะครับโดยเฉพาะโอดินที่ มี heal เยอะมากสามารถเล่นเกียร์ธาตุได้ combo ก็ง่ายกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดใครที่เน้น World Boss Regen เนี่ยไปทำโอดินดีกว่านะครับผม แต่ถ้าเกิดใครที่เน้นดอมังมูกับ ABX เอ บี แอล นะครับเคเบิลจะเหมาะกว่า โอดินจริงๆก็ลงดอมังมูได้นะแต่ผมคิดว่าผมแอบชอบเคเบิลมากกว่านะครับแต่ว่าจริงเคเบิลก็แอบเสียเปรียบเพราะว่าเคเบิลเป็นสายสีฟ้านะครับโอดินมันลงได้ทุกวันแต่ว่าถ้าเกิดเจอวันไหนที่เป็นสายสีแดงเนี่ยถ้าเกิดบอสเป็นสายสีแดงเนี่ยผมบอกเลยว่าเคเบิลนี่คือแบบแทบจะแบบโอ้โห สบายๆนะครับคือแบบง่ายยิ่งกว่าง่ายครับผม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าโอดินกับเคเบิลเนี่ยความน่าปั้นมันพอๆกันแล้วแต่การใช้งานแต่ถ้าเกิดถามผมเอาจริงๆผมแอบเทใจไปให้โอดินเพราะว่ามันเล่นสนุกกว่าเยอะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็เงื่อนไขในบอลเลเจนมันก็พอกันแหละตัวนึงมี Leadership Weapon Master นะครับกับอีกตัวนึงมีเอ่อเป็นเอเลี่ยนที่มี Command มี Energy Projection กินกันไม่ลงเออกินกันไม่ลงครับ เก่งมากๆนะครับสำหรับเคเบิลถือว่าเป็นตัวที่ ทำมาได้ดีเลยนะครับทำมาได้ดีเลยทีเดียวอาจจะไม่ได้สุดทุกอย่างเหมือนจีนเกรแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในตัวบอสที่แบบ top tier นะครับเก่งอันดับต้นๆของเกมเลย